สวัสดีจ้ากิ๊กซี่กินแซ่บมาแล้วมาแล้วพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึงที่ร้านกิ๊กซี่หมูแซ่บหยุดเนาะจ้าเนาะมาเบิ่งกันจ้าว่าหนึ่งมื้อของกิ๊กซี่นี่สิเฮ็ดอีหยังแน่เนาะจ้าเริ่มต้นกันตั้งแต่ตื่นตีห้าเนาะจ้าว่าวันหยุดสิตื่นสวยๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ยมันก็ตื่นคือเก่านั่นล่ะจ้าเพราะว่าปกติตื่นประมาณตีสามตีสี่วิธีแม่ค้าก็แบบนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้าฮอดยามตื่นมันก็ตื่นเองโดยอัตโนมัตินั่นล่ะจ้าพยายามสินอนต่อมันก็นอนบ่หลับแหมว่าโดยเรื่องวันหยุดกันเนาะมื้อนี้ก็เริ่มตื่นมาตั้งแต่ประมาณตีห้าจ้าพี่น้องจ้าตื่นมาหุงข้าวเพื่อสิเฮ็ดข้าวผัดให้หัวหน้าใหญ่ไปกินหม้องเฮ็ดงานเข้างานช่วงเช้าจ้าประมาณเจ็ดโมงจ้าพี่น้องจ้ากิ๊กซี่ก็ได้ตื่นมาเตรียมข้าวเตรียมปลาให้เพิ่นเรียบร้อยเสร็จดีแล้วก็มาเฮ็ดงานเจ้าของล้างถ้วยล้างจานซักเสื้อซักผ้าแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้าอาทิตย์หนึ่งก็สิได้เคลียร์ครัวมื้อหนึ่งนั่นล่ะจ้าพี่น้องจ้าเจ็ดมื้อที่ผ่านมามันก็มีแต่เฮ็ดกับเฮ็ดก็ได้แต่เก็บแต่ล้างปัดกวาดแบบผิวเผินซื่อๆแต่ว่าครบรอบอาทิตย์มื้อหยุดกิ๊กซี่ก็สิมาคลีนนิ่งใหญ่แบบนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ๋าหมายความว่าทำความสะอาดแบบครบจบเสร็จงานในบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาถังแก๊สไปเปลี่ยนจ้าแก๊สใหญ่หมดพอดีพี่น้องจ๋าเอาขยะไปทิ้งเอารถไปเติมลมยางบลาบลาบลาสารพัดหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ก่อนอื่นเลยที่สิไปเฮ็ดสิ่งที่เว้ามาเมื่อกี้กิ๊กซี่ขออนุญาตไปร้านนวดก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋าทุกมื้อนี้เช็คอินร้านนวดแทนร้านกาแฟไปแล้วเข้าวัยเลขสี่แล้วกระดูกกระเดี่ยวดังก๊อบแก๊บพี่น้องเอ้ยผู้ใดเป็นคือกันกับกิ๊กซี่แน่จ้าอันนี้เป็นใบบักกูดโอ้บ่แม่นหมากกูดพี่น้องอยู่ในห้องน้ำเพิ่นแหมไปถึงร้านนวดแน่นอนก็ต้องเปลี่ยนชุดเพื่อสะดวกในการนวดเนาะจ้าเนาะพี่หมอนวดเพิ่นก็สิมาล้างเท้าให้เฮาแบบนี้จ้าพี่น้องจ้าจากนั้นก็เตรียมตัวร้านนวดโดยปกติก็สิมีนวดโตทั่วไปนวดเท้านวดหัวนวดเฉพาะส่วนบาบาบาเนาะแต่ว่ามื้อนี้กิ๊กซี่เลือกนวดแบบรีดเส้นเนาะจ้าเนาะมันตึงมันเค็งงานร่างกายหลายๆก็ต้องมาผ่อนคลายแบบนี้ล่ะจ้าพอได้มีแฮงสู้ต่อเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนวดเสร็จแล้วกิ๊กซี่ก็สิไปต่อที่การไปเติมแก๊สเลยแล้วก็ไปเตรียมซื้อของเพื่อสิขายมื้ออื่นเลยจ้าพี่น้องจ้านี่ล่ะจ้าแต่ละมื้อแต่ละเดย์ของกิ๊กซี่กินแซ่บนี่อุ้ยภารกิจหลายแฮงเด้ถึงสิเป็นวันหยุดก็จริงพี่น้องแค่บ่ได้ตื่นตีสามส่ำนั่นล่ะจ้าตื่นตีห้าแทนก็บ่ได้ต่างกันปานใดแต่ก็แค่ว่าเฮาบ่ได้ฟ้าวได้ฟังหลายปานใดเนาะถือว่าได้พักร่างกายแหน่จักหน่อยนั่นล่ะจ้าพี่น้องจ้าเอาไปซื้อของกลับมาก็แปลงร่างเป็นแจ๋วเหมือนเดิมพี่น้องมาเตรียมการหมักหมูเสียบหมูกันต่อเลยถามว่านอนยามใดเนาะจ้าเนาะกิ๊กซี่เป็นคนนอนกลางเว็นบ่หลับแหมพี่น้องจักว่าเป็นจั่งใดพยายามนอนก็นอนบ่ค่อยหลับปานนั้นนอกจากว่ามื้อใดสิเมื่อยสะสมอีหลีถึงสิหลับโอเคจ้าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ
จ้ะเนาะ วิ มะ เพิ่น ของ เนาะ เอา เดะ เดะ หอมหอม เลย ใส่ จ้า จ้ะ กะเนาะ อย่าจ้า โอ